ความรู้สึกโดยภาพรวมหลังจากการจบการแข่งขัน 4 วันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ถ้าไม่ได้เสียวันแรกมากก็น่าจะสนุกค่ะ แต่ว่า3วันสุดท้ายก็ตีเข้ามา under ทุกวันก็ถือว่าโอเคค่ะ
ที่บอกว่ามีอาการป่วยตอนวันแรกๆค่ะ ตอนนี้เป็นไงบ้างเอ่ย
ก็ยังไม่ค่อยดีอะค่ะ ก็ตั้งแต่เล่นกอล์ฟมาไม่เคยเล่นร้อนอะไรขนาดนี้ เกิดเป็นคนไทยก็จริงแต่ว่า <laughs> ไม่เคยเล่นกอล์ฟในสภาพอากาศที่ร้อนขนาดนี้คือเหงื่อเปียกหมดทั้งตัวเลยอะค่ะ <laughs>
ฝากอะไรถึงผู้จัดการแข่งขัน Honda PGA Thailand ที่ทำให้นักกอล์ฟไทย แฟนชาวกอล์ฟไทยได้มาสัมผัสกีฬาระดับโลกค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนนะคะที่ทำให้คนไทยมีโอกาสได้เล่นLPGA ก็คือเป็นทัวร์ที่ใหญ่ที่สุดของ ผู้หญิงอะค่ะก็ให้โอกาสน้องๆแล้วก็คนไทยทุกคนได้เล่นในทัวร์นี้อะค่ะ
ฝากอะไรถึงแฟนๆกอล์ฟชาวไทยที่ติดตามเรามาตลอด 4 วันหน่อยค่ะ
ค่ะก็อย่างที่บอกก็ <laughs> รอบแรกๆก็จะอาการไม่ค่อยดีแต่ว่า ก็ ขึ้นกลับเข้ามาเล่น under ได้ก็ฝากคนไทยทุกคนนะคะช่วยเชียร์คนไทยที่เหลือแล้วก็ ช่วยติดตามผลงานกันต่อไปค่ะ
สุดท้ายนะคะ อยากให้ฝากถึงน้องๆ แล้วก็เยาวชนที่รักในกีฬากอล์ฟอะค่ะ สนใจในกีฬากอล์ฟแล้วอยากจะแบบเป็นนักกอล์ฟมืออาชีพอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็คง ต้องบอกว่า ต้องฝึกแล้วก็อดทนมากๆค่ะเพราะว่ากอล์ฟก็เป็นอะไรที่ไม่ง่ายเพราะว่าเราเดินทางกันเยอะ ไปกลับเนี่ยก็เหนื่อยแล้วก็ อยากจะให้กำลังใจน้องทุกคนที่จะเข้ามาเล่นในทัวร์นี้แล้วก็มาเป็นโปรนะคะ ก็เห็นกันอยู่ว่าคนไทยเราสู้เขาได้ค่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องๆค่ะ